ถือโอกาสกับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พบกันกับช่องใบปอฟาร์มครับ มื้อนี้มีควายแม่ลูก มาให้พี่น้องได้ชมนะครับ นี่ครับ นี่แหละครับพี่น้อง แม่ลูกโค้งดีๆครับพี่น้อง เป็นลูกผูด้วยครับผม ตัวนี้สูงอยู่ร้อยสามเอ็ดครับ สูงร้อยสามสิบเอ็ดครับ นี่แหละครับ ขาดน้ำเลี้ยงจังน้อยเด้อครับพี่น้อง ตัวใหม่ๆสดๆครับ นี่ครับ ตัวใหม่ๆสดๆขาดแต่น้ำเลี้ยงครับพี่น้อง นี่ครับ มาเอาไปใส่หญ้าครับพี่น้อง กินหญ้าดีๆนะครับ นี่ครับ นี่ครับลูกครับ เป็นลูกผูเด้อครับนี่ ลูกกับแข้งขาดีๆครับ ตัวนี้เจ้าของเพิ่นว่าแม่มันผสมแล้วเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้เพิ่นว่าโค้มโตครับ โค้มพอพันราคาดีๆเพิ่นล่ะพี่น้อง ราคาพันหนึ่งเพิ่นล่ะเพิ่นผสม นี่ครับ แข้งขาดีๆ หางดีเด้อครับพี่น้อง ตัวนี้ครับโครงสร้างดีครับ หางดี นี่ครับตัวลูกมันครับ ตัวลูกก็สิได้ประมาณสี่ห้าเดือนนี่แหละครับผม นี่แม่ครับนี่ ตัวนี้เปิดไว้อยู่หกหมื่นสองเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ เปิดไว้หกหมื่นสองครับ ควายก็สิควายอยู่ประมาณลูกแรกลูกสองนี่แหละครับพี่น้อง นี่แหละครับ แข้งขาดีเล็บดีเด้อครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้เปิดไว้หกหมื่นสองครับ สนจิตสนใจต่อรองได้ครับผม กับเบอร์โทรก็ ศูนย์หกสองครับเก้าเก้าสองหนึ่งสามสองห้าครับ นี่แหละครับ ควายยังบ่ทันได้ไปเอาอยู่เด้อครับพี่น้อง มีบ่ค่อยหลายครับ ช่วงนี้ควายแพงครับ ไปหาซื้อก็ยากยากครับ มีมาให้พี่น้องได้ชมก็ โคมเดียวนี่แหละครับพี่น้อง แม่ลูกผูเด้อครับ ตัวนี้ นี่ครับ ควายก็อยู่ลูกแรกลูกสองนี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ เคียงเคียงเลยครับนี่ ครับ หางก็ดีครับ สูงอยู่ร้อยสามเอ็ดครับ นี่ครับ สนจิตสนใจอยากมาชมหนาคอกก็ได้ครับผม อยู่ที่อำเภอเมืองสารคามครับพี่น้อง นี่ครับลูกมันครับ นี่นะครับ มากะโทรมาต่อรองกันได้ครับพี่น้อง นี่นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ได้ด้วยครับผม ฝากกดติดตามนั้นด้วยครับผม กับช่องน้องใหม่ครับผม นี่แหละครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มามีมาให้พี่น้องได้ชมเพียงเท่านี้แหละครับผม กราบสวัสดีครับ